โอเคนะก็กลับกันมาแล้วนะหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการรีวิว Cat Girl คลิปนี้นะผมก็ได้กลับมาแล้วนะ Cat Boy คือตัวอะไรก็คือตัวละครนี้เลยนะที่เป็นตัวละครแบบว่า เป็นตัว sup ที่ดีๆนะแบบว่าลดนะครับ SPA เพื่อนนะแล้วก็สามารถบวก damage ให้เพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตัวละครที่แบบว่ามีพวก buff อะไรดีๆด้วยนะเนี่ยถ้าใครอยากดูรายละเอียดกว่านี้นะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะคลิปนี้ผมก็จะมาตัวละครต่อไปกันเลยนะซึ่งตัวละครที่เราเดินมาผิดทางนะฮะ ตัวละครที่เราเหลืออยู่เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเหลือตัวอะไรบ้างนะต่อไปเนี่ยจะเป็น Ladis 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 what the hell เอาเป็นว่าตัวละครนี่แหละนะLadis ลาไดลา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 ป่วยแมนนะเอาเป็นว่าลาป่วยแล้วกันนะตัวละครขาวๆตัวนี้เลยนะก็ ตัวละครนี้เดี๋ยวผมก็จะขอดูก่อนนะ ลา เป็นตัวละคร All Seeing อีกแล้วทำไมต้อง All Seeing วะทุกคน เอาเป็นว่าใครรู้นะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะทำไมต้อง All Seeing นะครับผมอ่ะ ซึ่งตัวละครที่ผมรีวิวมาเนี่ยแม่ง All Seeing แบบทุกตัวแล้วนะแต่ว่า เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอมาอ่านability ตัวนี้คร่าวๆกันดูแล้วก่อนที่เราจะไป ดูเกมแล้วกันนะก็ สามารถ immune debuff ได้แล้วก็ stun ทุกๆ 60 วินะมันคือการหยุดเวลา enemy ที่อยู่ในระยะ 15 นาทีนะครับผม ว้าว ขอโทษที่ อ่านเร็วนะ แต่ว่าว้าวเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้ when enemy in range จะหยุดเวลาในระยะใช่ไหมหรือ unit ที่จะ stun ในระยะนั้นจะสามารถ หรือว่า enemy ที่โดน stun ในระยะนั้นเขาจะ gen effect on enemy element นะ nature เนี่ยก็จะ โดน damage อะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็น damage อะไรสักอย่างเนี่ยไอ Splinter Storm อะไรเนี่ยนะ0.5 damage in range นะก็คือจะโดน damage 0.5 damage ทุกๆวินะผมแล้วก็ 5%เนี่ยจะเปลี่ยนให้เป็น เลือดไหลนะฮะโอเค แล้วก็น้ำเนี่ยสึนามินะก็จะ deal damage คูณ 5 ในระยะทุกๆ 20 วินะครับผมแล้วก็ อันนี้คืออะไรวะทุกคน เบสใช้ dot damage โอเคก็จะมี dot damage ด้วย 30%อะไรวะนี้เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกันแล้วก็ buff nature เนี่ยก็คือwind sucks enemy under wind โอเค เอาเป็นว่าในระยะเนี่ย เอาเป็นว่า enemy ที่ติดไอเนี้ยก็คือจะโดนจะ take damage แรงขึ้น 20%แค่นั้นแหละทุกคนไม่ต้องอะไรมากนะแล้วก็เป็นธาตุไฟเนี่ยก็คือจะโดน damage dot 50%นะผมไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถกดแบบว่า dislike ไม่ใช่กดไลค์คลิปนี้ได้นะผม ก็คือตัว support ชั้นดีนั่นแหละนะผมเดี๋ยวเราจะเอาไปดูในเกมกันนะว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับว่ามันจะ meta ไหมหรือว่าจะเป็นตัวละครแบบ หลอนๆมันสองตัวสามตัวที่ผมรีวิวมาตะกี้นะครับผมแม่งตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะผม <laughs>
และถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะครับผม งั้นวันนี้ผมขอแนะนำ DZEEDSHOP ขายไก่ตันราคาถูก มีไก่สัตว์เลี้ยงไก่เงินและขายสัตว์เลี้ยงเพียบ ผล candy ราคาพันล้านยังมี รับเติม Robux แท้กด gamepass แบบปลูกผักราคาดีมีเพียบจดทะเบียนการค้าปลอดภัย 100%และมีกด gamepass แบบอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจเนี่ยกดคลิกใต้คลิปได้เลยครับผม
สักพักแล้วทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราก็จะทำการวางตัวละครไปเลยนะป้าบ มันก็จะยิงลูกไฟอะไรสักอย่างไปเนาะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ fear แล้วก็ pressure แล้วก็มีเอฟเฟกต์ pressure แม่งขี้เกียจอ่านวะ <laughs> เล่นเกมนี้ผมขี้เกียจอ่านทุกรอบเลยทุกคนอ่ะ เอาเป็นว่ามันน่าจะเก่งแหละนะผมเดี๋ยวเราก็จะอันนี้ผมคือดูหมดแล้วนะก็คือตัวละครที่อยู่ในระยะมันก็จะโดนหยุดเวลานะโอเคแล้วก็ ขอลองเอาตัวละครมาไว้ในระยะมันสักรอบหนึ่งนะนี่แล้วพอมาวางไว้เนี่ยมันก็จะเป็น มีคำว่า ไว้ติดบนหัวนะคือการแต่งงานแล้วนั่นเองไม่ใช่นะผมน่าจะแปลว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะผมทุกคนก็ เดี๋ยวเราลองอัปเกรดนี้ไปน้ำวงตัวนี้น่าจะเป็นวงที่มันเขียนว่าหยุดเวลาป่ะหรือว่าเป็นวงที่แบบให้เพื่อนอยู่วะ น่าจะเป็นวงอะไรของมันนั่นแหละนะตรงนี้ก็จะมี Rolling Heart ก็คือหัวใจแบบว่า หัวใจแบบเสียงร้องของหัวใจอะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวลองอัปเกรดไปนะตอนนี้คือ อัปเกรดมาขั้น4แล้วนะ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะอุ๊ย อ๋อตกใจหมด ทำไมตัวมึงเรืองแสงแบบนั้นวะนะ ป้าบ นี่แล้วพออัปเกรดเสร็จเนี่ยก็คือเหมือนมันจะแบบว่า มีธาตุแบบว่าเอฟเฟกต์ธาตุลมเข้ามานะธาตุ nature เข้ามานะธาตุนี้ก็จะเหมือนที่ผมอ่านไว้ก่อนหน้านี้เลยนะก็คือ ทำ damage แรงขึ้น 20% attack นะถ้ามันอยู่ในระยะนะถ้ามันติดเอฟเฟกต์ด้วยนะ แล้วมึงมีดีอะไรวะเนี่ย เอาวางได้สองตัวด้วย อุ้ย อุ้ยทุกคนดูดิ ทำไม damage กับอันนี้มันลดรัวๆเลยวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ดูดิ ไอ้กาโร่ไอ้นี่ขึ้นรัวๆเลยนะแล้วก็ อันนี้มันเอา SPA มาทำเป็นอะไรกันเนี่ยไม่ใช่ละ เฮ้ยดูกาโร่ดิทุกคน เชี่ยอันนี้เป็น passive ของตัวละครไอ้ขาวๆที่ผมมารีวิวใช่ไหม <laughs> มันชื่ออะไรแล้วนะ ผมลองอัปเกรดนะ เฮ้ยอย่างนี้มันก็เก่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวพวกแบบไซตามะไอ้พวกกาโร่พวกอะไรพวกเนี้ยใช่ไหม เอ้ยเวอร์นะผมตัวละครนี่เป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะผมว้าวเก่งจังเลยวันนี้โอ้ my god เก่งมากเลยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับตัวละครเนี่ยก็คือมันจะโดนลด damage เรื่อยๆนะผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆวงมันเนี่ยวงแดงๆมันเนี่ยมันจะเพิ่มพวก damage เพิ่มอะไรเรื่อยๆเลยนะแม่งโคตรดีอ่ะเนี่ยลด FPA ด้วย โอ้ my god ดีจังเลยอ่ะ เอาเป็นว่ามีประมาณนี้เลยนะครับผม มีประมาณนี้ไหมตัวละครนี้เราก็สามารถวางได้2ตัวโอเครู้แล้วทำไมมันเหมาะสำหรับแบบออซีอิงเนาะเพราะว่าถ้าผมวางตัวเดียวเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนพอกดวาง2ตัวปุ๊บเนี่ยคือ แบบเห็นผลทันตาเอาเป็นว่า <laughs> เอาไว้ประมาณนี้เลยแล้วกันแล้วถ้าใครรู้ชื่อเขาเนี่ยก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเพราะว่าผมไม่รู้ชื่อเขานั่นเองนะก็ มีประมาณนี้แหละทุกคนตัวละครนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะเป็นตัวละคร buff ที่ดีพอสมควรเลยนะผมกดเล่นแม่งให้หมดอะตอนเนี้ย